สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาศึกษากระบวนการของ LEAN กันนะคะ โดยบริษัทที่เรานำมาทำกรณีศึกษานี้ เป็นบริษัท KERRY ค่ะ สมาชิกนะคะ หนึ่ง นางสาวสุชาวดี หนูหนุน ปวสสองทับห้าเลขที่สาม สอง นางสาวประภาพร คงพิมาย ปวสสองทับห้าเลขที่สี่ สาม นางสาวชลธิชา พรหมสุรินทร์ ปวสสองทับห้าเลขที่ยี่สิบสอง สี่ นางสาวชริวรรณ กระสายเงิน ปวสสองทับห้าเลขที่ยี่สิบสี่ ประวัติความเป็นมาของ KERRY EXPRESS นะคะ KERRY EXPRESS ผู้นำด้านการจัดส่งพัสดุส่วนเอกชนในไทย ก่อตั้งขึ้นในปี พศสองห้าสี่เก้า ที่เราใส่ใจและให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรและเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การส่งพัสดุที่ดีที่สุด ปัจจุบันเรามีจุดบริการมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งทั่วประเทศ พร้อมศูนย์กระจายพัสดุกว่า หนึ่งพัน แห่งครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ในประเทศ ซึ่งสามารถรองรับพัสดุได้กว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านชิ้นต่อวัน ตอบรับการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซและธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจค้าส่ง ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เติบโตมากยิ่งขึ้น พันธกิจ มอบบริการที่มีคุณภาพ สร้างความพึงพอใจต่อลูกค้า เอาใจใส่พนักงาน รับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นและผู้มีส่วนได้รับส่วนเสีย วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า คือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง สู่การเป็นบริษัทขนส่งพัสดุที่ดีที่สุดของประเทศไทย ก่อตั้งบริษัท KERRY EXPRESS และเริ่มจัดส่งพัสดุครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมเปิดตัวบริการเก็บเงินปลายทางเป็นรายแรก สองห้าห้าหก เปิดให้บริการ KERRY Parcel Shop แห่งแรกในกรุงเทพ สองห้าห้าเจ็ด จดทะเบียนลิขสิทธิ์แอปพลิเคชัน KERRY EXPRESS หนึ่งจุดศูนย์ สองห้าห้าแปด Bangkok Same Day บริการส่งพัสดุภายในวัน ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สองห้าห้าเก้า KERRY EXPRESS ร่วมพัฒนาและลงทุนระบบธุรกรรมออนไลน์ Rabbit ไลน์ Pay เพื่อความสะดวกสบายในการชำระเงินมากขึ้น สองห้าหกศูนย์ Easy Ship ระบบที่ช่วยเหลือผู้ส่งในการจัดการพัสดุและเก็บข้อมูลต่างๆ สองห้าหกหนึ่ง บริษัท วี จี ไอ จำกัด มหาชน ได้มาเป็นผู้ถือหุ้นที่มีส่วนร่วมในกิจการ โดยถือหุ้นของบริษัท KERRY เอ็กซ์เพรส ประเทศไทย จำกัด มหาชน เป็นจำนวน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนหุ้นทั้งหมด ขยายเครือข่ายเพื่อรองรับการขนส่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม ขยายระบบขนส่ง เพื่อให้รองรับการขนส่งพัสดุได้มากกว่า หนึ่งล้าน ชิ้นในหนึ่ง สองห้าหกสอง เพิ่มทางเลือกสำหรับผู้ส่งที่ต้องการให้เข้ารับพัสดุถึงที่หรือต้องการส่งพัสดุเป็นจำนวนมาก ขยายจุดบริการกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดทั่วประเทศ เป็นจุดจำนวนมากกว่า สาม เท่าของจำนวนสาขาเมื่อปี สองพันสิบแปด สองห้าหกสาม เปิดบริการจัดส่งพัสดุบนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส และระบบสมาชิก KERRY คลับ วางแผนขยายบริการการจัดส่งพัสดุภายในวัน หรือ เซมเดย์ กระจายตามทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย กระบวนการทำงาน ลูกค้าทำการฝากส่งพัสดุ เคอรี่เข้ารับพัสดุในบริษัทลูกสาขา ขนส่งไปยังสาขาปลายทาง พัสดุถึงสาขาปลายทาง พนักงานทำการจัดส่งพัสดุตามพื้นที่ของผู้รับ จัดส่งสำเร็จ จะต้องมีลายมือผู้รับ ปัญหาที่พบ เริ่มมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่พบว่าประสบปัญหาพัสดุทำให้ประชาชนที่ไม่ออกจากบ้านหันมาสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์มากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้ KERRY เอ็กซ์เพรส มีปริมาณพัสดุ หนึ่งล้านชิ้นต่อวัน แต่เมื่อประชากรนิยมสั่งสินค้าออนไลน์ทำให้มีพัสดุมากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านชิ้นต่อวัน รถขนส่งพัสดุตอนนี้วิ่งไม่ทัน มีสภาพกองวัสดุจำนวนมากในคลังสินค้าแห่งหนึ่ง พร้อมเสียงวิจารณ์ว่าพนักงานส่วนหนึ่งลาออกเพราะปริมาณงานเพิ่มขึ้น แต่ค่าคอมมิชชั่นน้อยลงจนอยู่ไม่ได้ กระบวนการLEANที่นำมาปรับใช้ในบริษัท ปรับใช้กระบวนการLEANโดยใช้ชื่อว่า KERRY Someday คือบริการที่จัดส่งแบบรวดเร็วภายในหนึ่งวัน และยังครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพกับปริมณฑล โดยการจัดส่งแบบด่วน ในส่วนนี้จะช่วยลดความสูญเสียด้านเวลา อีกทั้งยังสร้างความประทับใจแก่ลูกค้า กระบวนการต้นน้ำสู่ปลายน้ำ เคอรี่ทำการรับพัสดุเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พัสดุถึงสาขาปลายทางในเวลาไม่เกิน สิบห้า ชั่วโมง ทำการนำส่งพัสดุในเวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง พัสดุทำการจัดส่งเรียบร้อยในเวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมง จะเห็นได้ว่ากระบวนการระหว่างส่งพัสดุไปยังสาขาปลายทางใช้เวลานานเกินไป จึงเกิดแนวทางการแก้ไขคือ เข้ารับพัสดุให้เร็วขึ้น โฟลว์การทำงาน เคอรี่เข้ารับพัสดุแล้ว อยู่ระหว่างขนส่ง กำลังจัดส่งพัสดุ พัสดุจัดส่งสำเร็จ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ